สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมเพื่อใช้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ไพ่บอกเตือนนะคะ ให้ป้องกันก็ให้ทำตามเสริมดวงได้เลยนะคะ อย่าเอาคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในช่วงนี้นะคะ ถ้าอยากจะได้ คำทำนายที่แม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากดูดวงกับหมอดีนะคะ สามารถ ติดต่อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ การงานในช่วงนี้ได้ไพ่ถวายพระปริตรนะคะ การงานชาวราศีสิงห์นั้น เจ้านายจะเรียกประชุมบ่อยนะคะ ในช่วงนี้จะได้พบปะผู้คนนะคะ ได้ทำงานเป็นทีมนะคะ แก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะคะ หนักเอาเบาสู้เลยทีเดียวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้มีกำไรงามเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นที่น่าพอใจดีกับคนที่ทำงานโรงงาน งานขนส่งช่วงนี้งานเยอะเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่คุยหกายักษานะคะ ชอบทำบุญค่ะ ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ ระวังนะคะจะช่วย คนโดยไม่คิดนะคะ ระวังปัญหาจะตามมาได้นะคะ มีเงินนะคะ แต่หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ โดยไม่คิดในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะคะ ได้ไพ่ กูเวนพรามนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่มีใครค่ะ นะ โสดต่อไปก่อนนะคะ คนมีคู่รักกันดีค่ะ ทำทุกทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวค่ะ สุขภาพนะคะ ปวดไหล่ บ่า กระดูก แล้วก็เบาหวานความดันค่ะ เลขนำโชคนะคะ ของชาวราศีสิงห์คือ ห้าเจ็ดสาม ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หมอดีก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์พบเจอกับเพื่อนที่ดี มิตรที่ดีจริงใจนะคะ แล้วมาพบกับหมอดีได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้หมอดีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ